เชื่อไหมครับว่าบริษัทยาที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกที่ช่วยชีวิตคนมาแล้วนับไม่ถ้วนเนี่ยจุดเริ่มต้นของเขามาจากการทำสีย้อมกางเกงยีน ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดหรอก วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่แบบน่าทึ่งมากๆของ Amgen กัน ว่าจากจุดเริ่มต้นที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยเนี่ยเขากลายมาเป็นบริษัทที่พลิกโฉมวงการแพทย์ไปตลอดกาลได้ยังไง คำถามก็คือ บริษัทที่กำลังวิจัยเรื่องสีย้อมกางเกงยีนอยู่ดีๆเนี่ยเขาไปทำอีท่าไหนถึงได้กลายมาเป็นผู้ปฏิวัติวงการแพทย์สมัยใหม่ได้ จากโปรเจกต์ที่ดูจะจับฉ่ายไปหมด พวกเขาพลิกเกมจนกลายเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมยาได้ยังไง เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่ต้องบอกว่าแปลกมากๆของบริษัทนี้กันก่อนเลย จะได้เห็นภาพชัดๆ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะตามมาเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน คือจะเชื่อกันไหมครับว่าในช่วงแรกๆเนี่ย Amgen ทำแทบจะทุกอย่างเลยนะ ยกเว้นเรื่องยา ไม่ว่าจะเป็นการสกัดน้ำมันจากหินดินดาน หรือแม้กระทั่งหาวิธีทำให้ไก่โตเร็วขึ้น แต่โปรเจกต์ที่พีคที่สุดแล้วก็สร้างชื่อให้พวกเขาในตอนนั้นเลยก็คือ การใช้แบคทีเรียอีโคไลมาผลิตสีย้อมอินดิโกสำหรับกางเกงยีนครับ ซึ่งไอเดียนี้มันเจ๋งมากนะ ถึงขนาดได้ขึ้นปกนิตยสาร Science เลยทีเดียว และตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เลย หลังจากที่ลองทำอะไรมาหลายอย่างแล้ว ในที่สุดบริษัทก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ คือทิ้งโปรเจกต์อื่นๆทั้งหมด แล้วหันมาโฟกัสที่การพัฒนายาสำหรับมนุษย์อย่างเดียวเลยครับ แล้วการระดมทุนได้เกือบ สี่สิบ ล้านดอลลาร์ตอนที่เข้าตลาดหุ้นในปี หนึ่งเก้าแปดสาม เนี่ย ก็เหมือนเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่ทำให้การเดิมพันครั้งใหญ่นี้ มันเดินหน้าต่อไปได้ แล้วก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจครั้งนั้นมันถูกต้องจริงครับ เพราะมันได้นำ Amgen เข้าสู่ยุคทองของตัวเองเลย เป็นยุคที่พวกเขาสร้างยาที่เข้ามาปฏิวัติวงการได้ถึง สอง ตัว สอง ตัวที่จะเปลี่ยนวิธีการดูแลรักษาผู้ป่วยไปตลอดกาลเลย แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่ายา สอง ตัวนั้นคืออะไร ขออธิบายคำคำหนึ่งก่อน นั่นก็คือคำว่า ยาชีววัตถุ หรือ biologic medicines ครับ คือถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ ยาทั่วไปมันเหมือนการเอาสารเคมีมาผสมกันใช่ไหมครับ แต่ยาชีววัตถุเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ มันคือการผลิตยาขึ้นมาจากเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเลย ซึ่ง Amgen เนี่ยถือเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกเทคโนโลยีนี้เลยแหละครับ และนี่แหละครับ ผลลัพธ์จากการเดิมพันครั้งนั้น ยา สอง ตัวที่เปลี่ยนโลก ตัวแรกคือเอโพเจนที่เข้ามาช่วยผู้ป่วยโรคไตที่ต้องทรมานจากภาวะโลหิตจางรุนแรง เรียกว่ามอบชีวิตใหม่ให้พวกเขาเลย ส่วนอีกตัวคือนิวโทรเจนครับ ตัวนี้เปรียบเสมือนเกราะป้องกันชั้นเยี่ยมเลยนะ ที่ช่วยให้ผู้ป่วยมะเร็งที่ทำคีโมเนี่ยมีภูมิต้านทานต่อการติดเชื้อได้ดีขึ้นมากๆ ยา สอง ตัวนี้แหละครับ คือ game changer ตัวจริงของวงการเลย แต่ความสำเร็จครั้งใหญ่นี้ไม่ได้ทำให้ Amgen พอใจและหยุดอยู่นิ่ง ๆ นะครับ ไม่เลย มันกลับกลายเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการขยายอาณาจักรของพวกเขาให้ใหญ่ขึ้นไปอีก ผ่านกลยุทธ์การเข้าซื้อกิจการครั้งสำคัญสำคัญครับ หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ นี่คือตัวเลขที่ Amgen จ่ายไปในปี สองพันสอง เพื่อซื้อบริษัทแค่บริษัทเดียว ลองนึกดูสิครับว่าในยุคนั้นเนี่ย อะไรกันที่มันจะมีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ คำตอบก็คือ ยาที่ชื่อว่า Enbrel ครับ การทุ่มเงินซื้อบริษัท Immunex ในครั้งนั้นทำให้ Amgen ได้ครอบครองยาบล็อกบัสเตอร์สำหรับรักษาโรคภูมิต้านตนเอง อย่างเช่นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ดีลนี้มันเป็นการประกาศให้โลกรู้เลยว่า กลยุทธ์ใหม่ของ Amgen คือ ถ้าสร้างเองไม่ทัน ก็ซื้อนวัตกรรมซะเลย เพื่อการเติบโตแบบก้าวกระโดด ถ้า หมื่นหกพัน ล้านว่าเยอะแล้วนะ มาเจอตัวเลขนี้หน่อยเป็นไงครับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าดีลล่าสุดของพวกเขาเลยในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยว่าความทะเยอทะยานของ Amgen เนี่ย มันใหญ่ขึ้นขนาดไหน แล้วทำไมถึงต้องจ่ายแพงขนาดนั้นเพื่อซื้อ Horizon Therapeutics เป้าหมายมันชัดเจนมากครับ นั่นก็คือการก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดโรคหายากหรือ rare diseases คือตลาดนี้เนี่ยถึงคนไข้จะมีไม่เยอะนะ แต่ความต้องการยามันสูงมาก และคู่แข่งก็น้อย มันเลยเป็นตลาดที่มีศักยภาพเติบโตมหาศาลเลยครับ พอเรามาดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ย จะเห็น pattern ที่ชัดเจนเลยครับ ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา Amgen เติบโตด้วยกลยุทธ์ ซื้อนวัตกรรมมาตลอด เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสอง ที่ซื้อ Enbrel เพื่อเข้าตลาดโรคภูมิต้านตนเอง ต่อด้วยยาด้านมะเร็ง และล่าสุดก็คือการทุ่มเงินมหาศาล เพื่อเป็นเจ้าตลาดโรคหายาก โอเคครับ นั่นคือกลยุทธ์การเติบโตของเขา แล้วในปัจจุบันล่ะ Amgen กำลังทำอะไรอยู่ ต้องบอกว่าพวกเขาก็ยังคงพัฒนายาที่น่าทึ่งออกมาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะยาสำหรับโรคที่คนเป็นกันเยอะๆ แต่ยังรักษายากอยู่ จะเห็นเลยว่า Amgen ยังคงเดินหน้าแก้ปัญหาใหญ่ๆ ทางการแพทย์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นยาเรพาธาที่เป็นทางเลือกใหม่ที่ทรงพลังมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูง หรือเอโมวิกที่เป็นยาป้องกันไมเกรนชนิดแรกของโลกเลย ไปจนถึงยาที่รักษามะเร็งปอดแบบมุ่งเป้า หรือยาที่ช่วยให้ผู้ป่วยโรคหอบหืดรุนแรงกลับมาหายใจได้สะดวกขึ้นอีกครั้ง เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปกันหน่อยว่าสถานะของ Amgen ในวันนี้เป็นยังไง แล้วพวกเขามองอนาคตของวงการแพทย์ไว้อย่างไร จากสตาร์ทอัพไบโอเทคเล็ก ๆ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ สู่บริษัทยายักษ์ใหญ่ระดับโลก ประโยคนี้มันสรุปการเดินทางกว่า สี่สิบ ปีของพวกเขาได้ดีที่สุดเลยครับ จากบริษัทที่ไม่มีใครรู้จักกลายมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีอิทธิพลที่สุดในวงการ คือปัจจุบันนี้ Amgen ไม่ใช่แค่บริษัทใหญ่นะครับ แต่ต้องเรียกว่าเป็นมหาอำนาจของวงการเลย มีธุรกิจอยู่ในเกือบร้อยประเทศทั่วโลก แล้วการที่ชื่อของ Amgen ไปอยู่ในดัชนีสำคัญอย่างดาวโจนส์กับ NASDAQ เนี่ย มันก็เป็นการการันตีสถานะยักษ์ใหญ่ของพวกเขาได้เป็นอย่างดี แล้วก้าวต่อไปของ Amgen คืออะไร พวกเขากำลังมองไปที่อนาคตครับ แล้วก็เดิมพันครั้งใหญ่เลยด้วย ทั้งการพัฒนายารักษาโรคอ้วนที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลก การเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยให้ค้นพบยาใหม่ๆ ได้เร็วขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการวิเคราะห์ Human Data หรือข้อมูลมนุษย์จำนวนมหาศาล เพื่อหาทางไขปริศนาของโรคที่ทุกวันนี้ยังรักษาไม่ได้ เรื่องราวทั้งหมดของ Amgen เนี่ยมันเป็นบทพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่า นวัตกรรมมันเปลี่ยนแปลงโลกได้จริง ๆ และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อว่า ในเมื่อวันนี้เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังอย่าง เอ ไอ มีข้อมูลมหาศาลอยู่ในมือ แล้วโรคร้ายชนิดต่อไปล่ะที่มนุษยชาติจะสามารถพิชิตมันได้ คือโรคอะไร